กอจ้า ตำมะละกอมื้อเย็นค่ะ พริก 4 เม็ดเด้อจ้ะ อาหารเย็น ดูฝีมือ นี่ไงฝีมือ <laughs> อัศจรรย์ เขือเทศลงไป เขือเทศลงไป เจ้าเก่าจ้ะ เจ้าเก่า เจ้าเก่า จ้ะ มะนาว แม่ค้าเก่าเด้อค่ะ เก่าก็เก่าอีหลี เก่าแล้วก็ย่างมา เราไม่ต้องบีบนะจ๊ะ หั่นใส่เลย สูตรนี้ไม่เผ็ดจ้ะ บีบี เอาน้ำมันออก น้ำปลาร้า ต่างประเทศก็มีน้ำปลาร้านะจ๊ะทุกคน ถือกินปลาร้าแล้วมันแข็งแรงจ้ะ ตำกินเล่นๆ ซื่อๆ นี่แหละจ้ะ เผื่อมันแซ่บ เราต้องใส่น้ำมะนาวขวดด้วยจ้ะ อันนี้ก็มะนาวสดด้วยค่ะ นี่ออกเปรี้ยวหวานเนาะ ใส่แบบเปรี้ยวหวานจักหน่อย อร่อยเฉย อร่อยเฉย อื้อหือ แซ่บ โอเคอยู่ค่ะ โอ้ คือหลายแท้คะ คุ้มค่า ลูกละ 400 เยน ดูท่าคือสิจืดอยู่ตะกี้นี่ ยังไม่ได้ชิมเลย แต่เติมไปแล้ว น้ำปลา แต่ว่านี่ก็ตัดแล้วก็เสียดายนะ ต้องใส่อีก อุ้ย เม็ดมันมีอะ ทำไมมีเม็ดจ๊ะ นี่ เสียว เสียวมีด เสียวพร้า สูตรนี้ไม่ต้องโขลกแรงจ้ะ ขยุบขยุบจ้ะ อือหือ ดูกลิ่นจ้าทุกคน ดูกลิ่นสิ กลิ่นคนทำนี่มันกลิ่นปลาร้า <laughs> เพราะว่าเพิ่งเลิกงานจ้ะ เป็นอื่นไปไม่ได้ ต้องกลิ่นปลาร้าแน่ๆ กลิ่นอมตะ โทรศัพท์ฉัน <laughs> โทรศัพท์ฉัน อุบัติเหตุอีกแล้วจ้าทุกคน อุบัติเหตุตลอดนะจ๊ะ โทรศัพท์ เพื่อจะอร่อย เพื่อสิได้ความอร่อยโทรศัพท์ตก กี่ครั้งกี่หนเนี่ย มันจะเจ๊งก่อนหรือเปล่าโทรศัพท์ เอาชิมค่ะ ชิม ชิม บอกเลยไม่ต้องปรุงอีก โอเคจ้ะ เมื่อก่อนร้านนี้มันเหนียว ร้านนี้มันเหนียวหรอกจ้ะ ซื้อมาไว้ 4-5 มื้อแล้ว แต่วันเสาร์เป็นอาทิตย์ละ โอเคเด้อจ้า เทใส่จาน พริกสด พริกสด ความบึบ โอเคจ้า